สวัสดีครับผมสวัสดี เพื่อนๆนะครับ ชาว เกษตรกรทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับทางช่องสอทวีพร channel นะครับ มีโอกาส มาพบปะพูดคุยกับพี่น้องนะครับนานๆเจอกันทีนะครับ วันนี้ว่าด้วยเรื่องสภาพอากาศที่มีผลต่อไก่นะครับผมเป็นยังไงเดี๋ยวไปติดตามรับชมกันเลยครับ ครับผมสภาพอากาศนะครับมีผลต่อไก่เป็นอย่างมากนะครับ โดยเฉพาะในฤดูฝนและฤดูหนาวนะครับที่ทำให้เกษตรกรส่วนใหญ่ นะครับประสบปัญหากับการเลี้ยงไก่ นะครับ รวมไปถึงไก่ไข่ไก่อะไรด้วยนะครับเพราะว่า ในหน้าฝนและหน้าหนาวนั้นจะมีสภาสภาพอากาศที่แปรปรวนนะครับ เดี๋ยวก็ฝนตกนะครับ เดี๋ยวก็ชื้นนะครับทำให้โรคภัยไข้เจ็บนั้นมาได้ง่ายนะครับ และอีกอย่างหนึ่งก็คือหน้าหนาวก็คือตอนนี้นะครับมีสภาพอากาศที่เย็น สลับร้อนสลับเย็นนะครับแล้วก็มีลมพัดด้วย นะครับวิธีการป้องกัน นะครับควรที่จะกางมุ้งให้ไก่นะครับในเวลานอน สำหรับไก่เล็กนะครับส่วนไก่โตไก่รุ่นนะครับ ก็ควรที่จะทำที่กำบังให้กับไก่เวลาไก่นอนนะครับ เดี๋ยวจะพาไปชมลูกไก่ที่นอนกลางมุ้ง อ่านะครับ มุ้ง ก็แล้วแต่นะครับ ถ้าเป็นลูกไก่เล็กก็แนะนำว่าให้ใช้มุ้งทึบแบบนี้นะครับ ก็ อภัยนะครับมุ้งไม่ค่อยได้ทำความสะอาดนะครับ ไม่ค่อยมีเวลาเลยนะครับ มุ้งทึบแบบนี้จะดีครับคือลมไม่พัดผ่านเลยนะครับทำให้ อากาศข้างในสุ่มเนี่ยอุ่นอบอุ่นเพราะว่าไอของไก่ไอตัว ของไก่เนี่ยมันทำให้สภาพข้างในอุ่นเหมือนเราห่มผ้านั่นแหละครับ นะครับเหมือนเราห่มผ้า ส่วนมุ้งแบบนี้นะครับก็ ช่วยป้องกันได้ในระดับหนึ่งเราก็จะใช้ไก่ที่โตขึ้นมานะครับเดี๋ยวพาไปดูไก่ข้างในครับ อืม อ่านี่นะครับ <coughs> ครับไก่ข้างในก็จะประมาณ อ่าเดือนกว่านะครับรุ่นนี้ นะครับเดือนกว่าเป็นสายพันธุ์ ปลาก๋อยนะครับปลาก๋อยง่อนนะครับ สายพันธุ์ทุกวันนี้พัฒนาไปไกลแล้วนะครับ ก็เป็นสาย ปลาก๋อยกัดทุบหลังนะครับใครสนใจก็ทักมาได้ครับ อันนี้เดือนกว่านะครับเดือนกว่ามีแผลตีกันเยอะแล้วนะครับ เนี่ยครับปัจจัย นอกจากสภาพอากาศแล้วนะครับก็จะมีปัจจัยอื่นๆเดี๋ยวผมจะได้นำ เรียนไปนะครับ อันนี้เป็นการ อนุบาล แบบเชิง เชิงโบราณด้วยนะครับก็คือไม่ได้เลี้ยงแบบ ใช้ไฟหรืออะไรกกนะครับไม่ได้อนุบาลไม่ได้แยกแม่แต่แม่เขาแยกไปเองเพราะว่าไข่นะครับ ผมเลี้ยงแบบปล่อยไก่ไก่ปล่อยนะครับก็คือเลี้ยงแบบธรรมชาติ แม่เขาก็ไข่ไปแล้วครับสิบฟองแล้ว นะครับ นะครับ เก้าตัวรอดทุกตัวนะครับรุ่นนี้ ครับ <coughs> ไปดูอีก สุ่มหนึ่งนะครับ อันนี้เป็น อันนี้มีสี่ตัวนะครับแข็งแรงดีทุกตัวนะครับ ก็ให้แม่แม่เลี้ยงเองเดี๋ยวก็ปล่อยนะครับพอปล่อยแม่เขาก็จะพาไปหาคุยเขี่ย ลูกเขาก็คุยเขี่ยด้วยนะครับทำให้ ไก่แข็งแรงดีนะครับ ครับผมปัจจัยต่อมาก็คือเรื่องอาหารนะครับ อาหารอันนี้ผมจะใช้ เป็นอาหาร <coughs> อาหารไก่นะครับ อัดเม็ดแล้วก็เป็นข้าวเปลือกนะครับ ครับอีกหนึ่งปัจจัยนะครับที่มีผลนะครับ ก็คือน้ำนะครับ อ่าน้ำเราอาจผมก็ไม่ได้ค่อยใส่ไม่ค่อยได้ใส่อ่าวิตามินนะครับ บางท่านก็อาจจะใส่วิตามินนะครับ แต่ผมเน้นว่าน้ำเราควรที่จะเป็นน้ำที่สะอาดนะครับ ถ้ามันมีคราบตะกอนมีพวกมูลไก่หรือมีเศษอะไรเข้าไปนะครับเนี่ยอันนี้ยังใสอยู่นะครับเพิ่งเปลี่ยนไป เพิ่งเปลี่ยนไปนะครับ อันนี้นะครับ เพิ่งเปลี่ยนน้ำไปนะครับ นะครับ แนะนำว่าให้ทุกท่านนะครับ เปลี่ยนน้ำบ่อยๆนะครับเพราะว่า น้ำที่สะอาดนะครับช่วยให้ไก่มีสุขภาพที่ดีด้วยนะครับ นะครับ อาหารประเภทไก่ไก่ทอดไก่ย่างนะครับหรือแกงไก่อะไรที่มาจากตลาด เนี่ย ผมแนะนำว่าไม่ควรที่จะเอามาเทให้ไก่กินนะครับ เศษอาหารประเภทสัตว์ปีกทุกอย่างเลยนะครับ อย่าเอามาเทให้ไก่กินนะครับเพราะว่าบางทีโรคภัยไข้เจ็บต่างๆมันก็จะมากับอาหารพวกนี้นะครับ แต่ถ้าเป็นข้าวข้าวเหนียวข้าวสุกข้าว หุงหรือว่าพวกอื่นๆนะครับ เศษผักเศษอะไรก็ให้ได้นะครับตามธรรมดา แต่ถ้าเป็นอาหาร ประเภทไก่ปรุงด้วยไก่นะครับผมจะไม่ให้ไก่ผมกินเลยครับเพราะว่าผมเคยโดนแล้วนะครับ เอามาก็เป็นโรคตายทั้งเล้านะครับยกคอกยกเล้าไปเลยนะครับสงสารไก่ นะครับ หน้าหนาวครับเลี้ยงยากครับเป็นกำลังใจให้ เพื่อนๆเกษตรกรทุกท่านนะครับ ฝากเป็นกำลังใจให้กันด้วยครับสวัสดีครับผม แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ